ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีศาจรวมร่าง หลังจากที่ไซคอสได้กินน้ำยาเพิ่มพลังพิเศษเข้าไปก็ทำให้เธอมีพลังเยอะขึ้นมากส่วนทัตสึมากิไม่ยอมรามือยังใช้พลังจิตดึงตัวเธอขึ้นไปพร้อมกับใช้พลังจิตดึงร่างกายไม่ให้ขยับด้วยหรือขนาดนี้ยังสามารถดึงขึ้นไปได้อีกงั้นเหรอแต่สำหรับทัตสึมากิมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากเพราะการดึงร่างคนไม่ธรรมดาไม่มีพลังอะไรเลยก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอะไรไซคอสที่ไม่ถูกยอมเล่นอยู่ฝ่ายเดียวก็เอาคืนบ้างแกนั่นแหละที่ต้องลงมาก็เลยใช้พลังจิตแบบเดียวกันดึงทัตสึมากิลงมาด้วยซะเลยเจอกันคนละครึ่งทางตัดมาที่กลุ่มของไซตามะไซตามะเนี่ยก็ได้บอกกับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นไหนๆก็มานำทางให้แล้วลองเล่นเป็นไกด์นำทางให้หน่อยสิตลกกันใหญ่ในขณะเดียวกันนั้นก็ได้มีร่างของไซคอสพุ่งขึ้นมาจากดินใกล้ๆกับขบวนเลยเสียวสันหลังวุบ ร่างกายเธอได้พุ่งขึ้นไปปะทะกับทัตสึมากิแต่ดูเหมือนทั้งคู่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะมีพลังพิเศษป้องกันร่างกายไว้ไซคอสเนี่ยก็ได้บอกคิดผิดแล้วที่มาเล่นกับฉันเดี๋ยวได้รู้ว่าหายนะจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงทัตสึมากิเนี่ยไม่สนอยู่แล้วจะใครหน้าไหนเนี่ยก็มาเลยแต่ขอเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าตัวประกันอีกคนนั้นปลอดภัยดีหรือยังตัดมาที่ตัวประกันอีกคนทาเรโอก็ได้หนีมาจนเจอกับนายคิงเข้าให้ทาเรโอเนี่ยก็ดีใจจะวิ่งเข้าไปกอดเหมือนกับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นคิงก็เห็นว่าเคยโดนมาแล้วก็เลยพูดดักไว้ว่าอย่าเข้ามาใกล้คิดจะหาจังหวะทีเผลอแล้วมาปิดชีพข้าสินะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่มนุษย์ประหลาดที่แปลงเป็นเด็กแต่ว่ามันมีมนุษย์ประหลาดอีกตัวที่สามารถล่องหนได้ย่องเดินมาที่หลังตัวประกันจนมันต้องเนี่ยคลายความสามารถออกก็ถึงกับตกใจทำไมถึงรู้ได้เป็นชายที่ดวงดีที่สุดแล้วก็ว่าได้ได้ละมั้งในเรื่องนี้นะเมื่อเห็นอย่างนั้นใบหน้าอันสุดแสนโหดร้ายของคิงมนุษย์ประหลาดเนี่ยมันก็โกยแนบทันทีจากนั้นคิงและตัวประกันเนี่ยก็จับมือกันเพื่อหาทางออกต่อไปส่วนมนุษย์ประหลาดที่วิ่งหนีมาเนี่ยก็เลยมาเจอกับหัวใจของโอโรจิดูเหมือนว่าจะยังไม่ตายและตอนนี้เนี่ยมันต้องการเลือดเอามากๆมนุษย์ประหลาดตัวนั้นก็เลยถูกกลืนกินไปตามสภาพส่วนมนุษย์ประหลาดระดับล่างตัวอื่นเองเนี่ยก็โดนเหมือนกันถ้ามีเลือดมากพอโอโรจิก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ตัดมาที่การต่อสู้ของผู้ใช้พลังพิเศษทั้งสองไซคอสก็ได้เปิดฉากโจมตีโดยใช้ลำแสงที่ปล่อยจากดวงตาทัตสึมากิก็บอกทำได้แค่นี้เนี่ยสบายของกล้วยๆพร้อมกับใช้พลังจิตดึงร่างของไซคอสและต่อยเข้าให้ทางด้านคิงและตัวประกันก็กำลังขึ้นบันไดไปด้านบนทาเลโอก็ตื่นเต้นใหญ่เพราะว่าคิงตอนนี้เนี่ยกำลังใช้ King Engine ก็คือเสียงหัวใจที่เต้นแรงรัวๆอยู่ในโหมดพร้อมรบเสมอแต่จริงๆแล้วพี่แกเนี่ยขึ้นบันไดมาหลายขั้นจนเหนื่อยหอบแค่นั้นแหละเมื่อขึ้นมาได้ ระดับหนึ่งเนี่ยก็โชคดีเจอกับลิฟต์เข้าให้แต่เป็นลิฟต์ที่โคตรจะโบราณที่ใช้น้ำถ่วงเพื่อให้ลิฟต์เนี่ยขึ้นไปได้ตัดมาที่ทัตสึมากิก็ได้มีหน้ากากหวานติดต่อเข้ามาว่าหน่วยพิเศษที่บุกมาก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะช่วยไว้ไม่ได้เพราะโดนควบคุมจิตใจอย่างรุนแรงก็เลยโดนทัตสึมากินั้นบ่นเข้าให้ว่าไม่มีความสามารถพอที่จะช่วยแล้วยังเสลอมาร่วมด้วยอีกหน้ากากหวานยังได้บอกอีกว่าตอนนี้กำลังสู้อยู่กับผู้บริหารตัวหนึ่งเจ้าตัวก็กะว่าจะขอกำลังเสริมนั่นแหละก็เลยโดนบ่นไปอีกรอบไม่มีความสามารถก็กลับขึ้นไปข้างบนซะหน้ากากหวานก็พยายามอธิบายเหตุผลว่าแพ้ทางแต่ก็ไม่ทันแล้วต้องกลับไปสู้กับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นในระหว่างที่กำลังคุยอยู่ไซคอสก็ได้หมอบลงไปข้างล่างแล้วคิดว่ายังมีโอกาสที่จะพลิกเกมได้อยู่ในจังหวะที่ทัตสึมากิกำลังเผลอก็ได้มีการโจมตีจากรอบด้านใส่ทัตสึมากิจนทำให้ไซคอสนั้นหลุดมือไปได้และการโจมตีมาจากอวัยวะส่วนต่างๆของโอโรจิที่ฟื้นกลับมาได้นั่นเองไซคอสได้ล่วงลงไปพร้อมกับโอโรจิว่าเรามารวมร่างกันเถอะถึงแม้จะเป็นยายทัตสึมากิเมื่อรวมร่างเนี่ยก็เอาชนะได้สบายๆอยู่แล้วตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่มีชื่อตอนร่างกายของโอโรจิที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งก็ขยับไปทั่วทั้งฐานทัพมนุษย์ประหลาดและกลืนกินเหล่ามนุษย์ประหลาดเรื่อยๆจนตอนนี้เริ่มมีอำนาจมากแล้วแถมกำลังจะรวมร่างกับไซคอสอีกด้วยทัตสึมากิที่ไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นก็จะปิดฉากด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่ก็มีร่างกายส่วนต่างๆของโอโรจินี่แหละมากวนอยู่เรื่อยๆจนไม่เป็นอันโจมตีทัตสึมากิก็เริ่มรำคาญอยากจะบี้ฐานทัพนี้ให้เละเป็นชิ้นๆสักทีแต่ก็ทำไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าตัวประกันนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนเพราะมันคืองานสำคัญที่ต้องช่วยตัวประกันให้ได้ก่อนในอดีตเองเธอก็มีปมตรงนี้อยู่เหมือนกันตัดมาที่ไซคอสที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่เลยเธอได้รวมร่างกับโอโรจิและคิดจะใช้ประโยชน์จากโอโรจิเหมือนอย่างเคยแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพราะว่าคนที่ถูกกลืนกินกลับเป็นไซคอสดูเหมือนเธอจะประเมินพลังของโอโรจิต่ำไปโอโรจิก็ขอบคุณใหญ่เลยเพราะดูเหมือนอาหารที่เป็นไซคอสจะเป็นมื้อสุดท้ายก่อนจะจุติกลับมาเกิดใหม่ไซคอสก็ยอมที่ไหนล่ะเธอก็ใช้พลังจิตระดับสูงทำการควบคุมโอโรจิเชื่อฟังคำสั่งเธอเพียงผู้เดียวจากนั้นเธอก็กลับมามีสติและควบคุมร่างของโอโรจิได้สำเร็จดูเหมือนสิ่งที่ได้มาพร้อมกับร่างนี้จะเป็นความทรงจำก่อนตายด้วยคนที่อยู่ในบัญชีหนี้แค้นเนี่ยก็เลยมีทัตสึมากิและไซตามะแต่กลับกันทัตสึมากิไม่ได้หวาดกลัวเลยกลับดีใจด้วยซ้ำที่เผยโฉมร่างจริงออกมาจะได้จัดการง่ายๆทีเดียวเลยทัตสึมากิเนี่ยก็ได้ใช้พลังจิตควบคุมแรงดันเข้าไปหาไซคอสก็ถึงกับตกใจเพราะว่ามันไม่ได้ผลแต่ผลลัพธ์กลับส่งผลกับตัวเองดูเหมือน barrier ของทัตสึมากิจะถูกกลับด้านมันก็เลยทำให้โดนพลังของตัวเองเข้าไป จะปลด barrier ออกก็ไม่ได้เพราะถ้าปลดออกก็จะโดนบี้เละอยู่ดีส่วนล่างเนื้อที่ถูกบีบก็จะไม่สูญเปล่าเพราะไซคอสจะกลืนกินมันให้หมดยังไงล่ะเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตของทัตสึมากิเลยก็ว่าได้ทางด้านกลุ่มเด็กแว้นไซตามะดูเหมือนตอนนี้จะไม่ได้แว้นแล้วต้องลงมาวิ่งเซลล์ของโอโรจิก็กลืนกินตามหลังมาเรื่อยๆแต่มันดันพลาดไปตบหัวไซตามะเข้าซะงั้นก็เลยโดนต่อยสวนคืนซะเลยอย่ามาเล่นหัวฉันนะเฟ้ยต่อยทีเดียวเนี่ยถึงกับทำให้ไซคอสถึงกับกระตุกจิตกระชากใจเลยทีเดียวก็เลยทำให้ทัตสึมากินั้นหลุดมือไปส่วนคิงเนี่ยก็โดนผลกระทบเหมือนกันดูเหมือนแรงสั่นสะเทือนจะทำให้เศษก้อนหินเนี่ยลงไปในถังน้ำทำให้ลิฟต์แนวดิ่งขึ้นไปเลยในระหว่างที่ทัตสึมากิล่วงลงไปก็ได้มีคิงติดต่อเข้ามาบอกว่าตัวประกันอยู่นี่และกำลังขึ้นไปทัตสึมากิเนี่ยกลับบอกรอคำนี้อยู่เลยในเวลาเอาจริงสักทีตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพลิกกระดานตามมาที่กาโร่ตอนนี้ดูเหมือนหลังจากที่เขาได้สู้กับคุโรบิคาริก็เลยทำให้ปลด limiter ได้สำเร็จใบหน้าสุขุมลุ่มลึกขึ้นมากหมัดที่ปล่อยออกไปทั้งความเร็วและพลังเพิ่มขึ้นสูงมากหลบหมัดของคุโรบิคาริได้สบายแถมยังหมัดสวนกลับไปด้วยตอนนี้สภาพของฮีโร่คลาส เอส คุโรบิคาริเรียกได้ว่าดูไม่จืดเลยที่หลังก็อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไปดูถูกคนอื่นเขาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ด้วยความที่ว่าการต่อสู้นี้เป็นสิ่งที่คุโรบิคาริไม่เคยเจอมาก่อนถึงความแข็งแกร่งของศัตรูมันก็เลยทำให้นึกถึงอดีตตอนที่เป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อนจะเป็นเด็กผอมแห้งกระหร่อมการละเล่นและกีฬาไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างแถมยังเป็นเด็กที่ใจเสาะด้วยในวันเกิดครบรอบสิบห้าปีของเขาก็ได้ดัมเบลหนักมาสามกิโลกรัมจากนั้นเขาก็เล่นมันทุกวันจากสามกิโลก็เป็นห้ากิโลแล้วก็เป็นสิบกิโลจนผ่านไปหลายปีเขาก็สามารถยกดัมเบลห้าสิบกิโลด้วยได้ได้แค่แขนข้างเดียวและผ่านไปอีกหลายๆปีร่างกายของเขาก็มีความทนทานชนิดที่ว่าวัดเป็นตัวเลขไม่ได้เลยมันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตก้าวผ่านความโดดเดี่ยวและสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ด้วยจุดนี้มันก็เลยทำให้เขานั้นโดดเด่นในการแข่งขันกีฬาและในที่สุดเขาก็มาในสมาคมฮีโร่ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงคลาส เอส หลังจากนั้นเขาก็ได้เฟ้นหาคู่ต่อสู้ที่จะทำให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตลอดแต่ถามว่าส่วนตัวเขาชอบต่อสู้ไหมคำตอบก็คือไม่เลยสักนิดแต่มันคือชัยชนะแบบขาดลอยที่ทำให้รู้สึกดีต่างหากไม่ใช่การพาตัวเองมาถึงจุดที่ว่าต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อลุ้นเอาแพ้เอาชนะเมื่อความรู้สึกมั่นใจเริ่มถูกลดทอนลงมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็เกิดความกลัวที่ไม่ได้เผชิญหน้ามานานร่างกายของกาโร่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในความคิดของเขากาโร่ได้กลายเป็นกำแพงที่ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้อีกต่อไป กาโร่ได้เตะคุโรบิคาริลงไปนอนกับพื้นและกำลังจะตบบ้องหูเลยแต่ว่าคุโรบิคาริก็ดันทำหน้าเหมือนเจ้าเด็กขี้แยนั่นซะได้หรือก็คือทาเลโอนั่นแหละก็เลยหยุดมือไปเพราะคิดได้ว่าพลังของตัวเองไม่ได้มีไว้เพื่อรังแกคนอื่นจากนั้นผลกระทบของพลังที่ได้มาก็เริ่มกำเริบกาโร่ได้ทรุดลงไปในขณะเดียวกันคุโรบิคาริที่กำลังจะเข้าไปดูอาการของกาโร่ก็มี barrier ของทัตสึมากิมาล้อมตัวเขาและลอยขึ้นไปด้วยความเป็นห่วงว่าเพดานกำลังถล่มก็เลยเตือนไปด้วยความหวังดีแต่ดูเหมือนกาโร่จะไม่ฟังจากนั้นความมั่นใจทั้งหมดที่เสียไปก็ทำให้คุโรบิคารินั่งซึมไปเลย เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ One Punch Man ใน part ที่ สิบหก กันแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ